สวัสดีค่ะ น้องใบตองนะคะพบช่องน่ารัก Channel เย้ เข้าสู่ช่วงน้องใบตองอยากทดลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงใหม่ของน้องใบตองเองนะคะ วันนี้นะคะน้องใบตองก็จะมาทดลองนะคะ ทดลองนะคะก็คือเอานมเทเข้าไปในจานนะคะ แล้วก็เอาสีผสมอาหารเนี่ย
หยดลงไปใช่ไหมคะ
หยด ไม่ใช่สีคะเอา เอามา
เอาสีผสมอาหารของเราเป็นแบบผงนะคะ
ผสมกับน้ำ
เราต้องเอามาผสมกับน้ำก่อน
เป็นแบบผงแบบนี้ใช่ค่ะแต่ว่า
ใช่เรามีทั้งหมดห้าสีนะคะ เดี๋ยวเราเอามาผสมน้ำกันใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะมีแบบ มีแบบ
เป็นน้ำ
เป็นนำก็สามารถไม่ต้องเอามาผสมน้ำแบบเรานะคะ
อือ้หือ
เพราะว่าของเพื่อนๆเนี่ยเป็นแบบน้ำอยู่แล้วนะคะ สามารถเอามาหยดใส่นมได้เลย
หยด ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกน้องใบตองเทนมใส่จานเลยค่ะ นมอันนี้นะคะ เป็นนมโรงเรียนนะคะ เราไม่ได้เอามาเล่นนะคะ เราแค่อยากทดลองว่ามันจะเกิดปฏิกิริยายังไงบ้างนะคะ ทุกคน เทหมดจานหมดกล่องเลยค่ะน้องตอง
หมดกล่องเลยนะ
จ้า เทให้หมดเลยค่ะ
พอดีนะคะเนี่ย
โอเค นี่นะคะ มันเป็นนมจืดนะคะ ทุกคน เรามาดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่แล้วค่ะนี่นะคะเราก็จะ เทสี
นี่นะคะ แล้วก็สี เอาน้ำใส่นะคะ แล้วก็คนๆเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นสี เหลืองนะคะ น้องตอง
ใช่ค่ะ
อือหือ นี่เป็นสีเหลืองนะคะ
สี ออกส้มๆนะคะเนี่ย
อ่า ใช่
ส้มๆ
เราก็จะเอามาหยด นะคะ หยดใส่นมไว้ก่อนนะคะ
ตึ๊ดเออนั่นเลย นี่นะคะเราก็จะ เทสี
แดง
แดงเข้าไปนะคะแล้วก็ นี่เลย นี่นะคะ
นี่นะคะแล้วเราก็มาใส่ในจานนี้ อ่า ใส่ไว้นะคะ มีสีแดงนะคะทุกคน อ่า เอาสีเหลืองไปใส่อีก อ่า
มาผสม
สีเขียว
สีเขียวนะคะหรือเปล่าคะ
cotton bud ค่ะ cotton bud จุ่ม
อ่าเอาคัตเติ้ลบัต
จุ่มซันไล
เอ่อ เอาได้เลยค่ะจุ่มสไลด์แล้วก็เอามา จิ้มกับนมของเรานะคะที่ผสม
ใช่ อันนี้สีเขียวนะคะ
อ่าสีเขียวใส่อีกค่ะ ใส่เข้าไปอีก ม่วงเห็นไหม สีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมาดูกันนะคะว่ามี
เดี๋ยวเรามาผสมน้ำกัน อุ๊ย ทุกคน
น้ำเป็นสีน้ำเปลี่ยนสีเลยค่ะทุกคนอ่าเรามาจิ้มนม น่าจะสีแดง
สีแดงเลือดหมูนะคะเนี่ย
อือหือ เราก็จะมาเทซันไลต์ใส่ cotton bud นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะเกิด
ปฏิกิริยา
กิริยายังไงนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเริ่มกันนะคะ
อ่าตอนนี้นะคะน้องใบตองก็เอา cotton bud นะคะจุ่มกับน้ำยาล้างจานซันไลต์อ่าแล้วสีเราก็ใส่ไปแล้วนะคะน้องใบตองจิ้มตรงกลางเลยค่ะดูสิคะ
ล้างจาน
อ้าวว้า
ว้า
ว
วเป็นผีเสื้อเลยทุกคน
ว้าว โอ้ยสวยงามอ่ะจิ้มแล้วตรงจิ้มตรงอื่นตรงอื่นอีกตรงอื่นที่เป็นสีอะค่ะ
ว้า
ว้าว อ่ะจิ้มจิ้มตรงสีว้าว
ว
ว้าว
มันแตกกระจายออกมาเลย
อ่ะลองจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆสิคะลองจิ้มเรื่อยๆอ่ะว้าวว้าว สวยจังเลย
เอาสวยมาก
ว้า
โอ้
วอุ้ยอุ้ยอุ้ยดี
ย ถือว่าสำเร็จนะทุกค
อ่า สำเร็จนะคะน้องใบตองลองจิ้มไปตรงสีเขียวๆหน่อยสิคะว่าสีเขียวเป็นไง
น นี่นี่นี่
นี่นะคะตรงที่สีมันเป็นก้อนๆว้าวนั่นน่ะตรงสีเขียวสีเขียว ว้าวว้าว
นี่เห็นไหม
ว้าว
นี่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 
นี่
นี่
ว้าวสวยจังเลยเดี๋ยวเราลองเอาสีเขียวหยดเพิ่มนะคะทุกคนว่ามันดูที่เป็นไงนะ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยสวยจริงนะทุกคนเนี่ย
อ่าน้องใบตองเดี๋ยวเราเอาสีเขียวเพิ่มเลยค่ะ
น้องใบตองชอบมาก นี่
นี่นะคะทุกคนเห็นไหมคะว่าสีมันคือนมมันจะแบบเหมือนนมมันวิ่งได้อะค่ะมันมันหมุนหมุนไปจิ้มตรงไหนก็หมุน เอาไม่ต้องลองไปจิ้มตรงที่นมสีขาวสิคะ อ๋อถ้าไม่มีสีเราก็จะมองไม่เห็นนะคะทุกคนอ่ะเรามาตรงสีเหลืองค่ะ นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมว้าวสี
สีแบบ
อ่าลองทางนี้สิคะทางนี้
สวยมากอะ โอเคค่ะก็คลิปนี้สำเร็จนะคะ
อ่า ต่อไปนะคะก็จะมาติดรอดูนะคะว่าน้องใบตองจะทำ
จะทดลองอะไรอีก
ใช่ดูสิคะมันวิ่งไหมสีวิ่งไหมอ๋อ นะคะตรงสีแดงสีแดงตรงนี้ค่ะสีแดง ตรงนี้ค่ะโอเค
อื
โอเคค่ะตอนนี้น่าจะสไลด์หมดแล้วนะคะ
ม ใช
ก็ถือ่ว่าสำเร็จนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ก็เพื่อนๆนะคะสามารถลองไปทำได้นะคะก็คือสวยมากๆ
ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นการทดลองที่สำเร็จนะคะทุกคน
สำเร็จค่ะ
อ่าก็น้องใบตองก็ชอบไหมการทดลอง
ชอบมากเลยค่ะ
อ่าต่อไปน้องใบตองจะทำคลิปอะไรคะที่คิดไว้
อืมน่าจะทำคลิปไข่ต้มค่ะ
เราจะเอาขวด
เดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะ
ใช่ไม่ spoil ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามกันนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สำเร็จทุกคนสีสวยมาก